สวัสดีค่ะตัวนี้นะคะ
กินข้าวแต่วัน
เดี๋ยวจะกินโชว์นะคะ นี่ อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยค่ะ อืม yummy yummy แปลว่าอร่อยภาษาอังกฤษนะคะ ถูกไว้เยอะๆนะภาษาอังกฤษอะเพราะว่าพ่อหนูสอนค่ะ
ทำไมครับ
อร่อย อืม อร่อย yummy ก็มีบายบาย พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ